วัดควันดำแบบวัดความทึบแสงนะครับ แบบวัดความทึบแสง แล้วก็มันจะมีแบบวัดไหลผ่านบางส่วนนะครับ ก็คือเราจะเก็บตัวอย่างบางส่วนของไอเสีย นะครับ ของควันไอเสียเท่านั้นที่จะเอามาคำนวณนะครับ ว่ารถคันนี้ควันดำหรือไม่อย่างไรนะครับเอ่อเราจะมาดูจากจากตัวของเครื่องก่อน เครื่องเนี่ยเอ่อตรงนี้มันจะเป็นท่อทางนะครับเอ่อท่อทางควันเข้านะครับควันเข้าไอ้ตัวนี้เราจะเสียบเข้าไปไอ้ไอ้รุ่นนี้มันจะมีหลายแบบนะครับ เป็นแบบท่ออ่อนก็มีนะครับ แต่อันนี้มันมันจะเสียบเข้าไปให้ตัวเนี้ยอยู่กับปากท่อไอเสียนะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีตัวหนุนไว้ นะครับ ซึ่งระเบียบเขาบอกว่าจะต้อง ไอ้ปลายตัวนี้จะต้องห่างจากผนังท่อไอเสียอย่างน้อย ห้ามิลใช่ไหมครับห้ามิลก็คือตัวนี้มันจะหนุนนะครับ ไม่ให้ตัวนี้มันสัมผัสกับ ผนังไอเสียนะครับอันนี้ความลึกของเขาเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปตามที่เขากำหนดไว้นี่เลย ก็คือตอนนี้ไปแตะกับปากท่อไอเสียเลยนะครับพอเวลาเราเร่งเนี่ยควันเนี่ยมันจะเข้าไปในในช่องทางตรงนี้นะครับนะในช่องทางตรงนี้ เอ่อแล้วมันก็จะมาออก เอ่อด้านด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมาถึงเนี่ยนะครับ เอ่อมันจะมีระยะทางที่เขากำหนดไว้ชัดเจนเอาจับหน่อยให้หน่อยนะครับนะตรงนี้ถึงตรงเนี้ยมันจะมีระยะทางที่ชัดเจนนะครับ ก็คือควันมันจะออกมาเนี่ยนะครับ แล้วไอ้ เอ่อเลเซอร์นะครับ จากแสงตัวนี้มันจะมีตัวอะไรตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเป็นตัวกำเนิดแสงเลเซอร์ยิงผ่าน ไปตัวรับ นะครับ ยิงผ่านไปตัวรับเอ่อเมื่อควันไอเสียเนี่ยมันออกมาตามเนี้ยนะครับ สมมติว่าควันไอเสียมันน้อยนะครับเอ่อควันไอเสียมันน้อย เอ่อแสงเลเซอร์ตัวเนี้ยมันจะผ่านไปได้เยอะ ตัวรับมันก็รับได้เยอะใช่ไหมครับ ตัวนี้พอรับได้เยอะเนี่ยค่าควันดำมันก็จะน้อย นะครับ แต่ถ้าแสงผ่านไปได้เอ่อเอ่อผ่านกลุ่มควันดำมากเนี่ยนะครับ มันก็จะผ่านไปได้น้อยนะครับ มันจะดูดกลืนแสงตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ตัวรับเนี่ยเขาก็จะรับได้บางส่วน นะคราวนี้ก็มีการคำนวณแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับนะในกล่องตัวนี้มันจะเป็นกล่องที่จะคำนวณนะครับ แล้วก็ส่ง นะไปยัง เอ่อเครื่องอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้สำหรับคนที่อยู่ ตรงท่อไอเสียของรถจะเป็นตัวควบคุมนะครับ จะเป็นตัวควบคุมก็มีหน้าที่แค่เสียบเข้าไปนะครับท่อไอเสียอยู่ตรงไหนเราก็เสียบขึ้นไป ถ้ามันอยู่ข้างบนเราก็ชูขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างนะเราก็เสียบเข้าไป แล้วเวลาเรายืนเนี่ยตำแหน่งเรายืนเราก็ยืนอย่าไปยืนตรงตรงควันที่ไอเสียมันออกมานะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้นะครับ กับตัวนี้มันจะสื่อสารกันนะครับ เป็นเป็นไวเลสในการสื่อสารกันนะครับเขาก็มีระยะไกลได้พอสมควรนะครับ มีระยะไกลได้พอสมควรก็คือ อันนี้เราจะอยู่กับคนที่จะเหยียบคันเร่ง นะครับ จะอยู่ที่คนเหยียบคันเร่งนะครับเอ่อเวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับ เราจะดู จังหวะของเขาว่าเครื่องเขาพร้อมทำงานหรือยัง ไอ้ตัวนี้มันไม่มีปัญหา มันพร้อมอยู่เสมออยู่แล้ว ถ้าเราเปิดเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้ เอ่อมันก็จะมีการ calibrate ของเขานะครับว่าเขาพร้อมไหมในการวัดนะครับอย่างวัดครั้งที่หนึ่ง นะเราวัดไปแล้วเราก็จะเก็บเก็บค่าไว้นะครับแล้วการวัดครั้งที่สองเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มสตาร์ทของเขาใหม่นะครับเมื่อมันพร้อมที่จะวัดเราวัดครั้งที่สองอีกเราก็ save ค่าไปอีกนะค่าอีกสองตัวเนี่ยมันต้องแตกต่างกันไม่เกินเท่าไหร่ ร้อยละห้าใช่ไหมครับต้องแตกต่างกันไม่เกินร้อยห้าเครื่องตัวนี้มันสามารถที่จะเก็บข้อมูล ของหมายเลขทะเบียนรถได้นะครับแล้วก็ พิมพ์เข้าไปในนี้มันจะมีหมายเลขทะเบียนรถแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับเสร็จแล้ว ไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ อ๋อมันก็จะสื่อสารกับปรินเตอร์ เอ่อตัวนี้ เอาปรินเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราไปตั้งด่านอ่ะตัวนี้ก็จะอยู่กับโต๊ะเปรียบเทียบใช่ไหม เอ่อตัวเปรียบเทียบนะครับเอ่อเมื่อมันสื่อสารกันเนี่ยเมื่อเราพิมพ์เลขทะเบียนตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเมื่อมันค่ามันออกมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะไปปรากฏอยู่ที่เอ่อ ผลการพิมพ์ออกมานะครับนะเขาก็จะพิมพ์ค่าออกมานะครับใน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 แผ่นเดียวเนี่ยมันก็จะมีค่าครั้งที่หนึ่งค่าครั้งที่สองแล้วก็สรุปผลการตรวจว่าผ่านไม่ผ่านนะครับก็ทุกตัวก็จะ ใช้ไวเลสในการสื่อสารกันนะครับสื่อสารกันตัวนี้เขาก็ สามารถจะสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับก็สั่งพิมพ์ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เราใช้ทั่วไปในการออกตั้งด่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วที่ตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยถามว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างอ่ะเราบอกแล้วเนาะ หนึ่งคือ การจอดรถ นะก็ต้องเกียร์ว่างใช่ไหมครับเกียร์ว่างอ่าแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันอยู่อุณหภูมิทำงาน ปิดเครื่องปรับอากาศ นะครับนะปิดเครื่องปรับอากาศ เอ่อในการ ก่อนที่เราจะตรวจวัดนะครับเราจะต้องลองเร่งเครื่อง หนึ่งรอบก่อนขั้นแรกเร่งว่าเครื่องมันไปได้ไหมนะมันสามารถจะเร่งได้รอบสูงสุดไหมครับ แต่แล้ว การที่เราจะวัดเนี่ย นะก่อนที่เราจะแหย่ไอ้นี้เข้าไปเนี่ยนะเราจะต้อง เอ่อ ไล่ไอเสียออกไล่เขม่าออกสองครั้งก่อนนะครับก็คือเหยียบ ทิ้งเฉยๆเหยียบเปล่าเลยสองครั้งนะครับนะแล้วก็เวลาเราเหยียบเนี่ย เอ่อให้เหยียบ คันเร่งทันทีทันใดจนสุดคันเร่ง แล้วทิ้งไว้สองวิหนึ่ง หนึ่งพันเอ่อไอการคำการว่านับหนึ่งวินาทีเนี่ยแล้วก็นับว่าหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอย่างเงี้ยเหมือนกับการเอ่อนับความปลอดภัยทั่วๆไปนะที่เขานับวินาทีนะครับ อ่าตัวนี้นะเราก็ วิธีการประมาณนี้นะครับส่วน ตรงนี้นะครับเรา ต้องดูว่าท่อไอเสียมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะเวลาเรายืนนะเราก็ยืนให้ให้ให้ ให้พ้นจากปลายท่อตัวนี้ไม่มีอะไรมากในการวัดควันดำอ่ะเดี๋ยวให้น้องวัดให้ดูเลยอ่ะติดตั้งเครื่องมือ อ่ะตัวนั้นเปิดแล้วเนาะอ่ะไปเปิดตัวนี้ ต้องพิมพ์เลขทะเบียนได้ไหมตัวนี้พิมพ์ได้มันอยู่ไหม เอาพิมพ์ได้แต่ตัวเลขก็ก็พิมพ์ดูนะ เครื่องปริ้นนี้ต้องเปิดไหมหรือว่าใช้ได้เลย อ๋อ อ่ะ ตอนนี้ก็เราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับนะเราสตาร์ทเครื่องก่อนเกียร์ว่างไหม สตาร์ทเครื่องปิดแอร์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับ ปิดแอร์แล้วเนาะ อ่ะสมมติว่ามันร้อนแล้วแล้วกันนะ แล้วเราเราลองเร่งเครื่องฟรีดูก่อนครั้งหนึ่งก่อนว่ามันเร่งได้ไหม โอเคนะตรงนั้นแล้วหลบเลยนะครับในการใช้งานจริงก็หลบอย่าไปอยู่ท้ายรถนะครับอ่า ก็คิดว่าโอเคเนาะเครื่องมันเร่งได้แล้วนะในการเร่งอ่ะนะครับให้เราเร่งเครื่องทันทีทันใดจนสุดคันเร่งแล้วก็แช่ไว้ประมาณสองวินาทีนะครับเป็นการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตรวจเมื่อส่งผลไปแล้วเราเอ่อเมื่อรับเซฟผลแล้วเนี่ยเราก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งก็เป็นครั้งที่สองนะครับดังนั้นทั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ การควบคุมคันเร่งที่ดีเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้เท้าหรือจะใช้มือนะครับส่วนใหญ่พวกนี้มันชอบใช้มือเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างไอ้รถสูงใหญ่เนาะรถมันมันก็ จะใช้มือถ้าถ้าปกติแล้วการใช้เท้าเร่งเนี่ย มั่นคงกว่านะครับใกล้เคียงกว่ากันเอาลองลองดูนะครับในการตรวจวัดครั้งที่หนึ่งเอ่อเครื่องเนี่ยพร้อมหรือยังก็ดูนะครับอ่ะตัวนี้สีเขียวแล้วนะครับอ่ะพร้อมแล้ว เราพิมพ์เลขทะเบียนไปแล้วเนาะ อ่ะตัวนี้เครื่องพร้อมแล้วอันนี้เป็นการตรวจวัดครั้งที่หนึ่งอ่ะ
เราเราจะเบิ้ลทิ้งก่อนนะครับ
เอา
เบิ้ลเบิ้ลของสองครั้งนะครับ
เอาเอาเบิ้ลสองครั้งก่อนก็ได้นะครับ อ่ะเราไล่เขม่าก่อนสักสองครั้งนะครับ อ่ะโอเคนะอ่ะพร้อมที่จะวัดเราก็เสียบเข้าไปตามตำแหน่งที่เขากำหนดไว้นะครับ แต่นั้นไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ว่าสื่อสารกันให้ได้กันนั่นเองทั้งต้นทางปลายทางปกติแล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารกันนะครับ อ่ะเป็นการตรวจวัดครั้งที่หนึ่งครับ ไม่ถึงกันเลย
สัญญาณมันไม่ค่อย อ่าโอเค
อ่ะมายืนเดี๋ยวจะเร่งให้ ก็เมื่อพร้อมแล้วก็ให้สัญญาณมานะแล้วผมจะเร่งให้นะครับ พร้อมยัง
ผมจะนับห้านะหัวหน้านะ สาม สอง
อันนี้เป็นการตรวจวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องเขาประมวลแล้วก็เราก็เก็บค่า
ห้า สามสอง
อ่ะอันนี้เป็นการวัดสองครั้งแล้วนะครับ ค่าเป็นไง คือค่าที่เราดูเนี่ยคือค่าจะต้องแตกต่างกันไม่เกิน
สี่สิบแปดกับห้าสิบสี่
ห้า อ่าสี่สิบแปดกับห้าสิบสี่
เกินห้า
เกินห้าใช่ไหมแต่กรณีเกินห้าอย่างเงี้ย เออเราจะต้องวัดใหม่ทั้งสองครั้งนะครับเราต้องวัดใหม่ทั้งสองครั้ง แต่ว่าให้สังเกตก่อนไอ้สี่สิบแปดกับห้าสิบสี่เนี่ย เกณฑ์มันผ่านไหมครับทั้งสองครั้งเนี่ยผ่านไหม แต่ละครั้งเนี่ยไม่ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เกณฑ์มันอยู่ที่สามสิบเนาะเออสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านเราก็ต้องวัดใหม่นะครับ หมายความว่าไม่ผ่านตรงที่ว่าเกณฑ์มันเกิน
ห้าคนนั้น
เกินเกินร้อยละห้านะครับมันแตกต่างกันเกินร้อยละห้า อันนี้เริ่มนะ
วัดใหม่นะครับ
วัดใหม่เลยวัดใหม่ มาปริ้นออกมาเลยก็ได้ ปริ้นปริ้นค่าแรกก่อนปริ้นค่าแรกก่อน เครื่องเครื่องเราเครื่องนี้น่าจะใช้มานานพอสมควรแล้วนะครับเรามีอยู่สองเครื่อง ของจังหวัด
ไม่ใหญ่เลย
เวลาเครื่องมัน calibrate มันก็จะนับถอยหลังนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนี่เอง
ห้า สาม สอง ห้า สาม สอง สูสี ความสูสี
อยู่ที่การเหยียบคันเร่งกันแหละนะครับถ้าเราชำนาญแล้วก็จะใกล้เคียงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เหยียบนะ
ห้าสองกับสี่สิบเก้า
ห้าสิบสองกับสี่สิบเก้าอ่ะเดี๋ยวเราก็ส่งผลมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ปริ้น นะครับ นะครับเราก็ได้ผลมาแล้วนะครับนะเราได้ผลมาแล้วเอออย่างการวัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับครั้งแรกเลยล่ะเราเรารอบแรกกันนะครับเราได้ สี่สิบแปดจุดสี่แปด นะครับ เออมันจะมีเอ่อหน่วย ทศนิยมอยู่สองหลักนะครับแต่เทสครั้งที่สองเนี่ย ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ปรากฏว่าไอ้ค่าแตกต่างมันเกินนะครับก็ เป็นว่าค่าสูงสุดที่มันสรุปผลออกมามัน ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะครับแต่ว่าค่าแตกต่างมันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็ไม่ใช้ผลค่าตัวนั้นเรามาวัดใหม่อีกครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกที่เราวัดของรอบที่สองเนี่ยมันก็ได้ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับครั้งที่สองได้ สี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง นะครับก็ปรากฏว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์นะครับไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแตกต่างกันนะครับแต่ว่าค่าสูงสุดก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า ตัวนี้เราก็ใช้ค่าสูงสุดมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่ารถคันนี้มีค่าควันดำอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับนะในกรณีอย่างนี้นะครับเราก็ ถ้าเป็นพรบรถยนต์เนี่ย ต้องทำไงครับ นะก็ต้องพ่นก็ต้องติดสติ๊กเกอร์ห้ามใช้ ชั่วคราวใช่ไหมห้ามใช้ชั่วคราวแล้วก็เอา รถไปปรับปรุงนะครับเอารถไปปรับปรุง ได้แล้วก็ค่อยมามาตรวจวัดใหม่นะครับถ้าเป็นพรบขนส่งก็ เราก็ แจ้งนะครับนะหรือว่าเราก็ออกใบสั่งหรือก็เปรียบเทียบปรับเลยนะครับแล้วก็ เอารถเข้าไป แก้ไขนะครับแล้วก็กลับมาตรวจใหม่จนจนจนกว่าที่มันจะผ่านนะครับถึงจะลบ เครื่องหมายได้นะครับ ขนส่งปรับ ห้าพัน นะครับนะครับพรบขนส่งก็ปรับ ห้าพัน นะครับในการวัดควันดำนะครับมีประมาณนี้มีใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนไหม เนาะ อ่ะ วัดควันดำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราวัดเสียงของรถยนต์ก่อน เอาวัดเสียงของรถยนต์ ในนี้นะครับมันจะมีหมายเลขทะเบียนที่เราพิมพ์เข้าไปกับมันจะบอก tester tester ก็คือผู้ที่วัดนะครับผู้ที่วัดนะครับก็จะต้อง ลงชื่อนะในกรณีที่เราจะเปรียบเทียบปรับนะครับก็ต้องมีหมายการลงชื่อของผู้วัดแล้วก็ ปกติแล้วเราก็จะให้ผู้ขับขี่รถอ่ะเขาได้เซ็นไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้แน่ว่าอันเนี้ยเป็นการวัดของรถคันนี้นะครับ